โอเคนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush วันนี้นะครับ ช่องของเราครบ ห้าร้อย sub แล้วนะครับนะเออคนดูวันนี้ช่องของเราครบ ห้าร้อย sub แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจก ไอ ดี ตามสัญญานะอันนี้เพิ่งไปซื้อมาสดๆเลยเนี่ยเนี่ย ไอ ดี นี้นะก็จะเป็น ไอ ดี ที่ ดองไม่รู้มันเป็น ไอ ดี น่าจะเป็น ไอ ดี รีนะดูจากเวลละโอเคเป็น ไอ ดี รีช่างมัน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ตัวละครประมาณนี้ ไคโดทำเหรียญได้ ตัวนี้เล่นได้ ตัวนี้เล่นได้นิดหน่อย โอเค ตัวนี้ก็สวยอยู่ ตัวนี้ทำเหรียญได้ แล้วก็ยามาโตะครับ อย่าลืมนะครับว่ายามาโตะไม่ได้การันตีแล้วนะ อย่าลืมนะว่าไปเล่นไปนะ ยามาโตะไม่ได้การันตีแล้วนะครับ เอาน้องยามาโตะไปเล่นไปขายได้นะครับทุกคน ไปปั้นดีๆก็เอาไปขายได้เนาะ เพชรติดเหลือหกสิบสามเพชรนะครับคนดู กับไอดีนี้ผมก็แจกไปนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ ตึ๊บ แล้วก็จะมีอีก ไอ ดี หนึ่งนะ ผมแจกสอง ไอ ดี เลยนะครับทุกคน อีก ไอ ดี หนึ่งเป็น ไอ ดี Queen นะครับ เวลเจ็ดสิบครับ ก็เอาไปเลยแล้วกันนะครับสอง ไอ ดี นะครับทุกคน ฉลองห้าร้อย sub นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้มีไลฟ์ด้วยเนาะ อย่าลืมติดตามไลฟ์นะครับ วันนี้ก็มาแจก ไอ ดี กันเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็เป็น ไอ ดี นี้นะ ไคโดตัวนี้ผมก็อยากได้ ไอ ดี หลักผมยังไม่มีเลย ส่วนยามาโตะก็ไม่มีการันตีด้วยนะครับ อัศนีแปดทิศคู่เลยนะครับ ไอ ดี นี้ ไป แล้วเจอกันครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันถึงห้าร้อย sub นะครับ ผมบอกเลยนะพัน sub ผมแจกยิ่งกว่านี้นะ ผมแจก ผมว่าจะแจก ไอ ดี หลักร้อยหลักพันเลยนะ แบบพร้อมเล่นเลยนะ ตอนนี้ห้าร้อย sub มันยังแบบกระจิบกระจ่อยนะครับ ก็เลยแจกเป็นแบบว่ารหัสรีรหัสอะไรไป จริงๆผมจะแจก ไอ ดี ที่ผมซื้ออะ ผมซื้อมาในราคาสองร้อยบาทมั้ง ไอ ดี ที่ผมสุ่มโรเจอร์อะคือเพชรแบบเหลือๆเลยแล้วได้โรเจอร์ด้วย จริงๆผมจะแจก ไอ ดี นั้นแต่ ผมขอเก็บไว้ก่อนนะแล้วรอ ไอ ดี นั้นอาจจะไปแจกตอนพัน sub ก็ได้นะครับทุกคน แต่พัน sub อะผมบอกเลย มันแน่นอน ผมจะแจกอย่างน้อยแบบ สี่ห้า ไอ ดี อะผมจะแจกเยอะๆเลย แล้ว ไอ ดี แม่งแบบพร้อมเล่นหรือแบบเป็น ไอ ดี ดองเลย แล้วเจอกันครับตอนพัน sub แต่ห้าร้อย sub เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ หวังว่าจะไม่อะไรกันเนาะคนดูเนาะขอบคุณครับ